สวัสดีครับ เกษตรพาเพลินนะครับ โดยอลังพาเพลินครับ วันนี้ก็พามา ดูบ่อ พ่อแม่พันธุ์นะครับ ดูขนาดตัวฮะ บ่อพ่อแม่พันธุ์ปลาหางนกยูงนะครับ บรรยากาศก็จัดเป็นแบบธรรมชาตินะครับ ดูนะ ปลาที่ออกจากฟาร์มผมก็จะเป็น ปลาที่สมบูรณ์นะครับ แข็งแรงนะครับ เพราะว่า เลี้ยงแบบธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ ถ้าเอาไปเลี้ยงแบบธรรมชาติที่บ้านนะครับ ยังไงก็ผ่านนะครับ ดูครับ นี่เป็นบ่อพ่อพันธุ์นะครับ แม่พันธุ์นะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ อยากให้ดูตรงนี้นะ เดี๋ยวตัวบิ๊กๆนะฮะ ตัวแม่พันธุ์นะครับ บรรยากาศก็เราก็จะพยายามทำให้เหมือนธรรมชาติที่สุดนะครับ โดยการนี่ฮะเอาจอกเนี่ย ดูจอกสวยขนาดไหนฮะ เอามาลงแค่2อันนะฮะสองจอกนะฮะ ตอนนี้ก็ขยายเป็นจะเต็มบ่อแล้วนะครับ ต้นจอกแบบสวยนะครับ จริงๆก็ถ้าเผื่อว่าใครอยู่แถวนี้ก็มาขอได้นะครับ แจกอยู่นะครับ เอาไปเลยนะครับ ให้อยู่นะครับ จอกพวกนี้นะครับจอก ที่ผมใช้อยู่เนี่ย ตัวนี้จะแช่ไว้นะครับ ตอนนี้ไม่ใช่จอกที่อยู่ตาม คลองนะครับ อันนี้จะแช่ไว้นานแล้วนะครับ จนรู้ว่าปลอดภัยนะครับ ไม่มี คือตัวที่มันจะมาทำร้ายปลาเรานะครับ ผมจะมีบ่อใส่จอกอีกนะครับบ่อหนึ่งนะครับ เอาไว้ขยายนะครับ ใส่บ่อโน่นนั่นนี่นะครับ บรรยากาศนะครับ จริงๆใครที่อยากเลี้ยงปลาหางนกยูงนะครับ ก็มีบ่อปูนก็ได้นะครับ สักบ่อหนึ่งนะครับ แต่ถ้าจะทำเป็นธุรกิจก็บ่อปูนก็ต้องแยกเป็นสายพันธุ์ใครสายพันธุ์มันนะครับ ห้ามเลี้ยงรวมกันนะครับ เลี้ยงรวมกันราคาตกนะครับ นี่ก็จะมีออกซิเจนให้ด้วยนะครับ มันจะช่วยให้ ปลาที่เราเลี้ยงเนี่ย นะครับเจริญเติบโตกินอาหารดีนะครับ แล้วน้ำก็ไม่ขุ่นนะครับ น้ำจะใสนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะได้มาตัก ตัวที่โตขึ้นมาหน่อยนะครับ ออกนะครับ ให้เหลือแต่ตัวแม่พันธุ์นะครับ ดูขนาดตัวแม่พันธุ์ครับ ไซส์นี่แบบอ้วนๆเลยฮะเป้งๆนะฮะ คือตัวหนึ่งก็ตกประมาณ 50-60 ตัวได้นะครับ ลูกเขานะครับ ตัวใหญ่มาก ก็ เป็นสายพันธุ์มอสโกบลูนะครับ ตัวนี้ จะมีบ่อนี้นะครับ เป็นมอสโคบู พอได้ก็มาตักลูกไปนะครับ จะไม่ให้พยายามที่จะได้ผสมพันธุ์นะครับ นี่เดี๋ยวตัวเล็กๆเนี่ยจะได้มาย้ายออกนะครับ มาไล่ตักออกแล้วก็เหลือไว้ตัวเมียตัวใหญ่ๆเนี่ยฮะแล้วก็ตัวพ่อพันธุ์ หางใหญ่ๆนะครับสวยๆสีที่มัน ค่อนข้างที่จะ เหมือนพ่อพันธุ์ที่สุดนะครับ เหมือนตัวพ่อที่สุดนะครับ ก็จะเก็บไว้นะครับ ไว้ทำสายพันธุ์แล้วก็เอาไว้ไขว้กับ ฟาร์มอื่นด้วยนะครับ มันมีเลือดชิดด้วยนะครับสำหรับปลาหางนกยูงเราต้อง อาจจะต้องมีไขว้สายเรื่อยๆนะครับ เพื่อจะไม่ให้เลือดเข้ามาชิดนะครับ โดยการเอาจากฟาร์มอื่นมาผสมกับเรานะครับ โอ้โหนี่ครับตัวนี้บิ๊กมากครับ ตัวนี้ฮะ บิ๊กมากเลย เนี่ย ตัวบิ๊กๆนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ ผมปลาหางนกยูงผม พ่อแม่พันธุ์นะครับ ก็ได้ไปก็ถือว่าปลาก็จะสมบูรณ์นะครับ แข็งแรง นะครับปลาจากนี่ เลี้ยงเป็นแบบธรรมชาตินะครับ ใครจะเอาไปต่อก็ได้นะครับเอาไปต่อยอดได้นะครับ หรือไปเลี้ยงสวยงามได้นะครับ ก็เป็นธุรกิจอีกตัวหนึ่งนะครับ ทุกวันนี้ ก็พอมีรายได้นะครับ เรื่อยๆนะครับ ก็ขายทั้งในและต่างประเทศ นะครับผม ส่วนมากก็ ถ้าในประเทศก็ส่ง นะครับ ส่ง ทั้ง ทางรถนะครับ แล้วก็เป็นทางขนส่งนะครับ พวกโลจิสติกธรรมดานะฮะ จะต้องแพ็คอย่างดีนะครับ ตัวนี้นะฮะ ตัวใหญ่มากนะครับ วันนี้ก็คงไม่มีอะไรเยอะนะครับ ก็คงมาคุยกันนะครับ การจะทำบ่อ เลี้ยงปลาหางนกยูงนะครับ ก็ทำไม่ยากนะครับ แล้วก็เป็นสัตว์เศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ราคาใช้ได้เลยนะครับ ตลาดต้องการมากนะครับตอนนี้ไม่พอขายนะครับ ขอบอกนะครับ อันนี้เป็นปลาหางนกยูงคัดเกรดนะครับ สายพันธุ์มอสโคกรีนนะครับ บางทีก็ออก blue นะครับ ออก green ออก blue นะครับ ตัวนี้ โอเคครับ เดี๋ยวรอชมคลิปหน้าครับ เดี๋ยวมีสายพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่งที่ น่าจะคู่ละเป็นพันนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ โอเคเรามาดูกันนะครับ